ผมยังจำที่พี่เล่น5 ปีที่แล้วมันหาคลิปดูไม่ได้ดิหาดูได้ปะล่ะ อยากหาดูเหมือนกันอะ HuaHed Home Sweet Home 1มีแต่อันปัจจุบันอะ เฮ้ยนี่ไง เฮีย
ฮัลโหลติม
เราเคยไปเล่นอันนี้เราเคยไปเล่นเมื่อ5 ปีที่แล้ว แต่เราจำไม่ได้ แล้วภาคหนึ่งอ่ะ โอ้ยคนนี้ไม่ตัดแต่คลิปช่องกูเว้ย ตอนพี่กลัวผีตรงหน้าต่าง
รายงานข่าวประจำวันที่ 4 กันยายน
<laughs> อย่างเก่าไอ้เหี้ย สมัยดีโม่อะ
2502
น้องมิเชลครับ20คนเลย เอ้ย แสดงว่าคลิปนี้คลิปคนนี้มีของเราอันตอนเก่าๆเราต้องกดไปขอกดไปดูนะ เก่าที่สุด เอาลาด โอ้ยเฮีย โอ้แล้วตัดมาคลิปเดียวโอ้5 ปีที่แล้ว เฮียนานจัด คนที่ตัดคลิปช่องนี้ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังเก่าอ่ะ เออเก่าจัด
รอยย่านไหนในเมืองเหรอ
มึงเอาซ้อนสองนี้ได้ดีป่ะ ไอ้เหี้ย5 ปีที่แล้วอ่ะดู ทำไมภาพสมัยก่อนมันดูสวยกว่าสมัยนี้วะ เนอะ
ใช่ไหมโคตร
กูอยากให้มันจี้ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
ดูดิ
ไม่รถมึงเจอรถกูเดสัตว์มาเด็
ไอ้บนเรืองโชว์เครื่องเอาไปดิ
ไอ้เหี้ยโคตรนานอ่ะ ก็พวกพี่ปรับ ReShade กันบ้า ต่อให้ไม่ ReShade มันก็ภาพไม่เป็นแบบนี้แล้ว ดูดิโคตรเก่าอ่ะเก่าเหี้ย อันนี้น่าชมพู หู FiveM นี่มาไกลเหมือนกันนะ FiveM นี่มาไกลเหมือนกันนะผมจะบอกให้นะ
รับเปลี่ยนใจแล้ว
ผมจะบอกให้ว่า FiveM นี่มาไกลเหมือนกันนะ
ใครอยากลงฝั่งตำรวจบอกนี่ผมเล่นไอติม100,000อะผมเล่น
FiveM นี่มาไกลมากนะเนี่ยผมจะบอกให้
ระวังน้ำเสร็จนี่ลุยเลยนะ
อันนี้บุญเรือง เชี่ยเก่าจัด พี่ก็มาไกลอ้าวไอ้เหี้ย คนเราก็ต้องมีการพัฒนา ขอดูเก่าๆมีเก่านี้อีกผมจะบอกให้ นี่เก่าแล้วมีเก่ากว่านี้อีกนะ ถ้าเก่าสุดก็น่าจะบนๆนี่แหละ อันนี้สมัยเป็นตำรวจ ทรงนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง อันนี้หน้าตาน่าจะบั๊กเพราะว่า คนเยอะ แต่ก่อนไม่มีหรอกถอดรองเท้าใส่รองเท้าไม่มีหรอก มันน่าจะอัปเดตมา แต่ก่อนเราวัยรุ่นจัดไงเป็นไง เล่นโจ๊กหมูไม่พอเปิดกล้องตลอดด้วย โคตรสด เก่าเหี้ยๆตั้งแต่ดูหลอดเลือดดิ ไอ้ตอนนั้นน่าจะลงบอทมั้งมันถึงได้แสบตาขนาดนี้ เด็กสมัยนี้เกิดไม่ทันล็อกไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้ทองหยอดเหรอ ไม่รู้ว่ามันตายหาไปแล้วมั้งทองหยอด จริงๆช่องเรามันก็มีนะที่ว่า คลิปเก่าๆอ่ะ เราก็ไปที่ YouTube Studio ใช่ไหม มันกดเข้าดูช่องตัวเองในช่องของคุณ ไลฟ์สด เนี่ยก็เก่าก็7 ปีที่แล้วอ่ะเนี่ยเก่าปะล่ะ เก่าเหี้ย8 ปี ก่อนที่จะมาเป็น สตรีมยูทูบ8 ปีนี่ก็อยู่ในทอกทอกมา ไปได้วาโลแล้วไอ้เหี้ย ในช่องพี่มันจะมีคลิปพี่ตกใจอยู่นะ46 วิเมื่อ7 ปีที่แล้วช่องไหนอะดูไหนอะอยากเห็นอะ ช่องไหนอะ ไอ้โกนจิ โกนจิช่องไหนอะ โกนจิช่องไหนขอดูหน่อย ไอโกอินจิอะ ในช่องพี่มันจะมีคลิปตกใจอยู่46 วิเมื่อ7 ปีที่แล้วดูตรงไหนอะ ออกก่อน อยากดู ในช่องพี่ช่องไหนอะในนี้หรอ ไหนอะ46 วิเมื่อ7 ปีที่แล้วแล้วกูจะไปดูจากไหนวะเนี่ยมึงแปะมันดูได้ไงวะ คลิป ทั้งหมด อ๋อ นี่หรอ เอาไอ้เหี้ยในคลิปมันยังมีอยู่เหรอวะ กูเพิ่งรู้เนี่ย ปรับสีก่อน ดูหน้าจีโน่เลย
หยุดร้อนก่อนหยุดร้อนก่อน
<laughs>
ผมยาวแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่เหรอ เฮียฟอร์ตไนท์ เฮ้ยมีคนพิมพ์มา เก็บตก ไฮ ไลท์ HSH บน ทวิต การแสดงล้วนๆ อ๋อนี่เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะฉากไหนอ่ะ เออคือเดี๋ยวผมว่าผมบอกแล้วภาคหนึ่งมันน่ากลัวกว่า คุยฉากนี้ใครแม่งก็ตกใจทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย กูบอกให้ฉากนี้ใครแม่งก็ตกใจทั้งนั้นอะ หูฟังกระเด็นหมดไอ้สัตว์ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันในคลิปพวกนี้ยังอยู่เนี่ย เออ นานมากแต่ก็ยังอยู่6 เดือนที่แล้วผมยาวๆ สะดุ้งแรงจัดอ้าวไอ้เหี้ยใครก็ต้องสะดุ้งเท่านั้นแหละกูบอกให้ไม่มีไม่สะดุ้งหรอก อ๋อนี่คือคนที่เขาตัดไว้ น่าจะตัดแล้วก็ให้คนอื่นดูวะ นี่เกมอะไรวะ Throne and Liberty อันนี้ ไอ้ที่นี่กูเล่นเยอะเหมือนกันนะไปเล่นไป เล่นไปเรื่อย อันนี้เรา stream ไปไหนวะตอนนั้น stream ไปไหนวะเนี่ย อันนี้ ตอนนั้น stream ไปไหนอะเนี่ย ตอนนั้น reflect ดี reflect ดี ทวิตเหรอ เออใช่ทวิต ไอ้จ้าวาโลดีกว่าน้อง
และกูเดินออกมาจากนิทาน มันคือเส้นทางที่กูต้องเลือกเดินช่างไม่อดีตที่มันเคยพังและกูไม่แคร์และกูไม่สนใจ ให้มันพังสลายไปแม่งให้หมดเพราะกูจะเริ่มใหม่ ต่อให้กูต้องเจ็บมาแค่ไหน จะสู้กันมานานกันเท่าไร ต่อให้กูต้องแพ้อีกกี่ครั้งก็ไม่จำกี่ครั้งก็ไม่จำ
โจเคมูแดมคิดเมื่อปีที่แล้ว
ให้ลืมอดีตเพราะมันไม่มีนิทาน ต่อให้พวกกูต้องใช้เวลา
แหม่คิดถึง แรกตะล็อกเหมือนกันทำไปเล่น เสียดายที่เกมมันอัปเดตเฮี้ยไปหน่อย พี่เล่นโป๊กเกอร์อยู่ไหมพี่ตอนนี้เล่นอยู่ครับ ยังคงเล่นอยู่ปกติเลย
เปลี่ยนให้หมดเปลี่ยนกันวางตัวเปลี่ยนวินัยเป็นทั้งหมดเป็นทั้งคนรอบตัวพัฒนาอะไรที่ล้มและลุกได้มึงก็ลุกกันดีที่ผ่าน
อู้ตอนนี้อยู่บางบัวทองครับ บนตับ
ให้มันมาถึงฝั่งและขาดคนนี้ไปไม่ได้วิลเลียมคอยสั่งคอยปรับจนมันยืนได้ขอบคุณที่เชื่อใจ25คนแรกที่พร้อมจะลุกจะเดินจะล้มไปด้วยกันและตอนนี้กู40 G2N พร้อมที่จะลุยกันหรือยังและกูพร้อมที่จะลันเว้ย เรื่องในอดีตกูว่าตอนนี้มันไม่ได้สำคัญเว้ย มึงต้องพิสูจน์อีกมากมายมึงดูคนที่รอบกายคนที่ support นี่แหละคือคนที่สำคัญเว้ยปล่อยแม่งคนที่ไม่เคยล้มคนที่ไม่เคยท้อมันไม่สำคัญเว้ย
เล่นเซิร์ฟเถื่อนดีกว่าสุดแค่ high class
อุ้ยเหี้ยมันเป็นเอากูดักมาก แรงอ่ะมันยิงแรงจัด
โอ้ PUBG ไม่มีสมัยไหนสนุกเท่าสมัยก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่หนุกแล้ว PUBG อ่ะ
ไอ้กูติไม่กูติ
น่าจะสองตัวได้
PUBG ตามยุคสมัยเว้ยยุคนี้มันยุคของ Valorant เว้ย
กูว่าตอนนี้มันไม่ได้สำคัญเว้ย
ยุคนี้มันยุคของ Valorant นะน้องๆ
ดูคนที่รอบกายคนที่ support นี่แหละคือคนที่สำคัญเว้ยปล่อยแม่งคนที่ไม่เคยล้ม